โอ้เวนเอ้ยข้อนี้มันทำยากจังวะพร็อพ โอ้กูจะทำได้ไหมเนี่ยวิชาเนี่ยโอ้โห น่าเบื่อว่ะ
เออ
จะทำไงวะ
ใช่เราจะทำยังไงกันดีวะ อ๋อ เราก็แค่ซื้อมาไว้จาก dark web มาใช่ไหมแล้วก็ส่งให้อาจารย์แล้วก็ได้ข้อสอบแล้ว
บูม
เฮ้ยนี่ไง dark web นี่ไงแม่งมีจริงนี่หว่าแม่งมีจริงเห็นไหมมันมีจริงนะเว้ย
อืมใช่ใช่
เฮ้ย นี่มันมัลแวร์ขโมยข้อมูลมันมีจริงว่ะ
ไม่มีจริงด้วย
เออ
เห็นละเห็นละ
มันของใหม่ด้วยอ่ะนี่ไงของใหม่ของใหม่ด้วย เราซื้อเลยป่ะเราซื้อเลยป่ะ
ซื้อเลยซื้อเลย
<laughs> อาจารย์เสร็จกูแน่
<laughs> แค่เรา turn in อะน่าจะได้แล้วใช่ไหมล่ะ turn in เลยละกัน
<laughs> นี่ไงได้ข้อสอบอาจารย์มาแล้วยูฮูในที่สุดเราก็ทำได้แล้วเว้ยเย
เย้ทำได้แล้วเราทำได้เว้ยเราทำได้
้ เย้ยูฮู
ยูฮู
เจอกันบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน ฮัลโหลฮัลโหลเรามีข้อสอบ prop มาขายอ่ะ ให้ในราคา500 บาทสนใจไหมถ้าสนใจมาเจอกันตรงนี้นะ ที่เดิม
นี่เราโอนให้แล้วนะ500
โอเคโอเค
นี่ไงสลิป
นี่ข้อสอบ
นี่ข้อสอบเหรอขอบคุณนะ
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะอยู่เว้ยเอ้ย
ที่รักเขากลับมาแล้ว
เอิญ
ฮะ
คุณทำอะไรลงไป
ยังไม่เลย
คุณทำอะไรลงไปบอกผมมา
เขาไม่รู้ไม่ทำอะไรเลย
ไม่เห็นทุกอย่างแล้ว
ไม่รู้
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มันก็แค่อัน มันก็แค่ โอ้ยดูนี่ดูนั่น
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมน่าผิดหวังกับตัวคุณจริงๆเลย
เธอ เขาขอโทษ <laughs>
ฉันจะไม่ยอมให้การทุจริตมันเกิดขึ้นหรอกนะ ทำไมฉันต้องปล่อยให้เมียฉันเป็นคนอย่างนี้ด้วยวะณวันสอบวิชาพล็อป
โอเคพวกเด็กเวรอาจารย์จะมาแจกข้อสอบนะเอาไปพิทวัฒน์ พลเทพ สามิตา จิรวุฒิอยู่ไกลจัง จิรวุฒิ สิริยพร
ทุกคนมีเวลาทำ2 ชั่วโมงนะคะ เริ่มทำได้ค่ะ โอ้ easy จัด ไม่ง่ายเกิน ง่ายว่ะ
คนเทพมองอะไรคะ
เชี่ยทำไม่ได้เลยว่ะแม่งเอ้ย เชี่ยเอ้ย ไม่รู้สักข้อเลยกู
เสร็จแล้วนอนดีกว่า
หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ ได้เต็มแน่กู โอ้ย บ้าเอ้ยทำไม่ได้เลย easy มาก เดี๋ยวอีก1 นาทีข้างหน้าอาจารย์จะบอกคะแนนสอบนะคะ ณวันประกาศคะแนนสอบ เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย อาจารย์ครับ ผมว่าคะแนนที่อาจารย์ออกมันไม่ใช่แล้วครับ มันจะไม่ใช่ได้ไงอาจารย์ตรวจดีแล้วนะ ไอ้พวกเด็กหลังห้องจะได้เยอะกว่าผมได้ไง พวกสมิตาพิทวัฒน์อะไรนั้นน่ะ อาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์ว่าอาจารย์ตรวจดีแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์เช็คอีกทีแล้วกัน ผมคิดว่าพวกนั้นมันโกงนะ ผมมีหลักฐานด้วย อาจารย์จะดูไหม เนี่ยเดี๋ยวเราลองส่งหลักฐานให้อาจารย์ดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะตรวจสอบว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะ ได้ครับ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ครับ นี่ครับ นี่ครับที่มันโกงข้อสอบกันมา ข้อสอบอาจารย์อยู่ในกระดาษทั้งหมด มันเป็นจริงเหรอเนี่ย เธอหามาได้จากไหนกัน ผมคิดว่าพวกมันน่าจะเอาแบบเอาอะไรไปแฮ็กคอมอาจารย์นะครับ ได้เดี๋ยวอาจารย์จะไปตรวจสอบนะ ขอบใจนายมากเลย เด็กชายเป้ง ครับ นี่ไงเจอตัวการแล้วมัน เกิดจากไอ้มัลแวร์ไวรัสโง่ๆนี่เอง รู้ละส่งมาจากไหน ไอ้นางสาวสมิตานี่เอง
ข้อสอบอันนี้แม่งโคตรง่ายเลยใช่ป่ะแม่งตรงเนาะ
เราสบายแล้วไอ้วิชานี้สบายแล้ว
ตรงจริงมันตรงจริง
เฮียเราชิลแล้วว่ะจริง
ใช่แม่งตรงจริงแล้ววิชาเนี้ย
นี่ ฉันรู้แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นจากการสอบครั้งนี้ พวกเธอทำอะไรลงไป เธอรู้ตัวบ้างไหม การโกงข้อสอบเนี่ยมันไม่ดีเลยนะไวรัสมัลแวร์ที่พวกเธอซื้อมาก็เป็นของเถื่อน นอกจากจะซื้อของเถื่อนแล้วยังจะโกงข้อสอบอาจารย์อีก ฉันจะพักการเรียนพวกเธอ1 เทอม
การส่งมัลแวร์ไปเพื่อทำการแฮ็กระบบ เป็นการกระทำผิดมาตราที่ 5 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และการดึงข้อมูลมาโดยมิชอบ เป็นการกระทำผิดมาตราที่ 7 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ